สวัสดีครับทุกคน ผมเอกนะโมพุทธายะนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำเหรียญสมเด็จณศรีราชา พิมพ์หยดน้ำนะครับต้องขออภัยในเสียงผมด้วยนะ เพราะเนื่องจากผมไปตากฝนมานะครับ ไปเช่าพระกับลูกค้าที่จังหวัดตราดนะฮะ ก็เลยโดนฝนมาไม่นิดหน่อยหรอกครับ โดนเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักๆกันนะครับว่าเหรียญหยดน้ำนะครับ หรือเหรียญสมเด็จณศรีราชาพิมพ์หยดน้ำเนี่ย ดูกันตรงไหนนะครับว่าแท้หรือเก๊นะครับ แล้วดูยังไงครับ จ่ายตังค์ได้นะครับ เป็นจุดพิจารณาจากผมเอกนะโมพุทธายะเป็นหลักนะครับ คลิปก่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้กำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเจริญพรล่างหรือเสมานะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนยังจะเข้ามาเชียร์ผมเหมือนเดิมนะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยครับพี่น้อง มาครับทุกคนจุดแรกนะครับ พิมพ์หยดน้ำนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ คือนั่งพานเนี่ยครับ ห้าพัน เหรียญครับ หยดน้ำก็ ห้าพัน เหรียญครับ แต่หยดน้ำนี่เอาไว้แจกผู้หญิงนะครับ อย่างที่ผู้สร้างได้กล่าวไว้ครับ นั่งพานเอาไว้แจกผู้ชาย มาครับ จุดแรกที่ผมอยากพาทุกคนมาดูเลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อเราพลิกหลังเหรียญมานะครับ อ่า ไม่ต้องออกจากซีนมั้งทุกคนเนาะ น่าจะเห็นอยู่ ให้ดูนะครับ ผมจะพาไปดูด้านหลังกันนะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ครับ เก๊แท้เนี่ย จุดดูหลักๆเป็นมันจะอยู่ด้านหลังนะ อ่ะ ทุกคนดูนะ เนี่ย เขาจะชอบมีรอยหักนะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงที่ผมชี้เลยนะทุกคนเนี่ย รอยหัก แล้วจะมีรอยปลิ้นนะครับ ครีบปลิ้นต่างๆนะ ไล่เนี่ย ดีเทลลงมาต่างๆนะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับ ครีบปลิ้นนะ ไม่ใช่ขอบซ้อนนะครับ ฟังดีนะครับ ครีบปลิ้นนะครับ ครีบปลิ้นคือครีบปลิ้นตั้งขึ้นมานะครับเนี่ย ขนาดเราไม่ได้ลงกล้องเราเห็นครีบมันตั้งเลยนะ เห็นไหม ขอบซ้อนก็คือขอบซ้อนนะทุกคน อันนี้ครีบปลิ้นนะ เนี่ยหู อ่ะอย่างแรกครับ เชฟของหูจะชอบมีรอยหักมุมนี้นะฮะ เมื่อเราลงกล้องลงไปเราจะเห็นเลยครับ นี่ครับ ไม่ต้องออกจากซีนยังเห็นนะ ผมยังจะบอกนะฮะว่าดูง่ายๆเลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเขาจะชอบมีรอยหักตรงนี้ครับ ที่ผม อันนี้ให้ดูเห็นไหม เดี๋ยวมันไม่ Full เอช ดี เดี๋ยวมันไม่ได้ดังใจผมอะออกจากซีนก็ได้ครับ จริงผมไม่ค่อยอยากจับพระนะพูดตรงครับ เพราะว่าพระผิวสวยมาก กลัวเสียผิวด้วยมือของผมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยครับ เขาจะชอบมีรอยหัก ครีบปิ้นเนี่ยไล่ลงมานะทุกคนเนี่ย เห็นไหม ไล่ลงมา หลังครับ มีมุมซ้ายหรือมุมขวาจะเป็นครีบปิ้นนะครับ ไม่ใช่ขอบซ้อนนะทุกคนฟังดีๆนะ เนี่ย มุมนี้ก็ อ่า มีปิ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะ เห็นไหม ครีบปลิ้นนะฮะ ตามตัวเหรียญด้านหลังนะครับ เหรียญนี้ผมชอบดูหลังกันนะครับ อันนี้ผมอธิบายก่อนว่าเป็นจุดพิจารณาของเอกนะโมพุทธายะนะครับ ว่าแท้เก๊มันดูตรงไหนนะครับ เห็นไหมอ่าเนี่ยนี่ก็มีนั่นก็มีอ่าตรงนี้ก็มีนะครับ เราไปดูกันอีกเหรียญดีกว่านะฮะ เหรียญที่ผมวางไว้ก่อนนะ อ่าสเต็ปเดิมครับ ผมขอภาพจากซอง นะครับ เราดูยังไงเอ่ย หูเหรียญจะชอบมีรอยหักอ่าไม่ซ้ายก็ขวาครับคีบปิ้นเห็นไหมมาละหลังเห็นไหมซ้ายขวาเห็นไหมมามาล่างมีไหมมีมีอ่ะลามาไล่ดูกันเลย จุดแรกนะครับ อันนี้องค์นี้ หักหูหักเห็นไหมไม่ใช่หูหักรอยหักของหูอยู่ด้านซ้ายนะครับเห็นไหม เนี่ยคือรอยหักนะครับ เห็นไหมรอยหักรอยหักพับขึ้นขึ้นมาบนตัวหูเหรียญด้านหลังเนี่ย ปึ๊บ ดูปลิ้นครับนี่ ปลิ้นนะครับอ่าไล่ลงมาเห็นไหม เป็นอย่างนี้นะครับซะทุกเหรียญซะส่วนใหญ่ครับด้านหลังนะ ดูอย่างนี้ครับขอบขอบเขาจะชอบมีรอยแทงแทงตะไบเก็บงาน แต่ไม่ได้ตะไบแบบละเอียดเลยนะครับมันเป็นรอยแทงตะไบบนตัวขอบเหรียญด้านหลังครับ เนี่ยคือรอยแทงตะไบเห็นไหม ไล่ขึ้นมามีปลิ้นเห็นไหมอันนี้ก็มีรอยแทงตะไบด้วยมีปลิ้นด้วยเห็นไหมอ่า นี่ครับด้านหลังครับเป็นจุดพิจารณาว่าบล็อก เอ้ยไม่ใช่บล็อกสิจุดพิจารณาว่าเข้าแก๊ปมีโอกาสเป็นพระแท้ไหมนะฮะ นี่ครับด้านหลังดูอย่างจุดที่ผมบอกไป นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่ที่เรา เอาไว้ดูนะครับทุกคน ผมจะไม้จิ้มฟันจิ้มให้ทุกคนดูนะ มุมนี้ครับในตอนแรกอ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมาอ่า ตรงตูดเหรียญครับมุมสิบแปดนาฬิกาหรือมุมหกนาฬิกาหกโมงหกโมงเช้าหกโมงเย็นเนี่ยมุมนี้มุมมุมใต้ตูดเขาเลยนะครับ เมื่อเราพลิกขึ้นมานะทุกคนนี่ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเก๊อาจจะทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เก๊ก็ทำไม่ติดด้วยนะครับจุดนี้เห็นไหม เนื้อปิ้นตั้งขึ้นมาเนี่ยตะแคงสองเหรียญมันตั้งจริงๆนะทุกคน จะมีมากมีน้อยแต่มันต้องตั้งนะเห็นไหม หนึ่งอ่ะเหรียญแรกเหรียญเหรียญถัดไป สองเห็นไหม นี่คือพิจารณาได้ง่ายว่าพระเราเนี่ยมีโอกาสแท้ไปแล้วนะครับ เนี่ยไอ้จุดที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหม ต้องตั้งนะทุกคนเนี่ยต้องตั้งนะ แค่นี้เลยครับแค่ด้านหลังเนี่ยถ้าเข้าหนึ่ง สอง สามอย่างที่ผมบอกนี่มีโอกาสแท้แล้ว แต่เราไปด้านหน้า มาครับทุกคนมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ผมต้องบอกทุกคนนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ผิวพรรณวรรณะเขานะครับ เป็นเหรียญลมน้ำตาลนะครับลมดำลมน้ำตาลนะครับแล้วแต่โซนนะแล้วแต่วิธีกรรมวิธี การเก็บของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเหรียญเขาก็ลมมาทั้งสองแบบนะครับ ก็คล้ายๆเจ้าตากแหละนะครับ ด้านหน้านะครับผมไม่อยากให้ดูอะไรมากครับจดจำใบหน้าหลวงปู่ ให้ ให้ให้ให้แม่นนะครับว่า ลักษณะใบหน้าพระแท้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะโค้ดไม่ว่าจะใบหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เห็นไหม จุดแรกเลยโค้ดนะครับ หยดน้ำนั่งพานผมบอกก่อนนะ เนี่ยโค้ดเขาจะตื้นๆนะ จะเหมือนฝาจีบเป๊ปซี่อะครับอ่า ผมซูมให้ ตอกตื้นๆอย่างเงี้ยครับ มีโอกาสแท้นะครับ ลึกก็มีครับอ่าเนี่ยพระออกปีหนึ่งแปดนะ อีกเหรียญเหมือนกันครับ ต้องตอกตรงสังกติหลวงปู่ ที่ตอกตรงสังกตินะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญเนี้ยเป็นเนื้อทองแดงนะ ทองแดงตอกสังกติจำไว้นะ เอ่อ เงินนวะตอกตรงนี้นะครับในในกระหนกนะผมจำไม่ผิด เงินหรือนวะเนี่ยอยู่มุมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเนื้อเงินกับนวะนี่มีน้อยมากครับ นวะมีเก้าเงินมียี่สิบนะครับ ทองคำมีสอง เห็นไหม ใบหน้าหลวงปู่นะครับ เป็นเป็นใบหน้าที่แกะพุทธศิลป์ได้ดีมากนะครับ เป็นใบหน้าหลวงปู่หลับตานะครับ เหมือนตอนท่านยืนนะครับ แล้วยันนะครับ จะจรดตรงศีรษะของหลวงปู่เราเห็นไหม จะมีก้อนก้อนหนึ่งอะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะขึ้นกล้องให้ช้าๆนะ ตรงนี้ครับ อ่ะเห็นไหม เห็นไหม ตรงศีรษะหลวงปู่นะครับ องค์แรกนะครับ มุมองค์ขวาเห็นไหม ปลายหางยันนะครับ ก็จะมี ความคมนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องทีเห็นไหม มันจะมีปลายหางยันแทรกขึ้นมาตั้งคมๆเนี่ยสององค์นี้ เหมือนกันเดี้ยเลยนะ เราดูองค์แรกครับ ตรงศีรษะหลวงปู่นะครับ ยันจรดนะครับ มีก้อนตรงใต้ฐานยัน แล้วก็จะมีเสี้ยนๆนะว่าขวางนะครับ ตรงซ้ายมือยันนะครับ อ่า องค์แรกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยน องค์สองเหมือนกันนะครับ มีก้อนๆนะครับ เห็นไหม จรดศีรษะหลวงปู่ แล้วก็มีตัว เอ่อ มีเสี้ยนซ้ายมือนะครับ ตรงโค้งๆตรงหางยัน ไอ้ตรง ตรงปลายซ้าย ซ้ายหาง หางยันเนี่ย เสี้ยนในยันเวลาปั๊มขึ้นมาจะซิกแซกซิกแซกคมๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือใบหน้าของเหรียญหยดน้ำครับ ดูง่ายๆนะครับ ครับทุกคนด้านหน้าก็จุดดูก็มีประมาณนี้นะครับ จดจำลักษณะอย่างที่ผมบอกให้ได้นะครับ พระแท้นะครับ ผิวพรรณวรรณะจะอยู่บริเวณ ไม่ใช่บริเวณสิ ผิวพรรณวรรณะเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ เหรียญรมดำรมน้ำตาลแตกต่างกันไปนะครับ เชฟของหู ธรรมชาติของเหรียญเอย ความคมต่างๆนะครับ มีได้เหมือนกันหมดนะครับ จะเป็นพระที่ใช้มาหรือไม่ใช้นะครับ นี่ครับ ด้วยธรรมชาติแม่พิมพ์ ตัวหนังสือ ฟอนต์ ดีเทลนะครับ รายละเอียดของผิวต่างๆ นานานะครับ ก็เป็นจุดพิจารณาหลักๆให้เราได้เหมือนกัน ถ้าเป็นพระในที่ไม่ได้ใช้มานะครับ เป็นพระในลักษณะที่เดิมนะครับ สมบูรณ์ดูง่ายนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบส่วนตัวนะครับ ดูแล้วรู้สึกว่าเก๊เนี่ย ไม่สามารถทำจุดนี้ได้ก็คือตรงข้ามแก้ข้างๆแก้มหลวงปู่นะครับ มุมนี้นะครับ ที่ผมชี้เลยนะ ในมุมนี้เลยครับ มันจะมีปื้นตัวตัดตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าเราส่องตะแคงส่องอย่างนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นปื้นตั้งขึ้นมาข้างแก้มหลวงปู่นะครับ เนี่ย อีกเหรียญหนึ่งก็มีนะครับ นี่ ตั้งขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับ เนี่ยครับทุกคน คือต้องบอกว่าในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย จะแกะแม่พิมพ์ให้ ให้ ให้ได้อย่างนี้อะครับ น้อยมากๆนะครับ ผมขอชื่นชมช่างในสมัยก่อนนะครับ ช่างที่แกะพระดังๆก็ช่างมงคล เอ้ย ช่างเกษม ช่างเกษมสิ ไม่ใช่ช่างมงคลผิด ช่างเกษมนะครับ แกะหลายเกจิมากนะครับ หลวงปู่ทิมนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำหลายรุ่นนะครับ ช่างเกษมเนี่ยคือแบบที่สุดของที่สุดนะครับ ของการทำ ทำแม่แบบพระแม่พิมพ์พระนะครับ เพราะว่าด้วยพุทธศิลป์พุทธคุณนะครับ ของหลวงปู่ทิมนี่ผมพูดตรงๆเลยว่าใครมีไว้บูชานี่ครับ ไม่ตกอับเลย จุดสุดท้ายนะทุกคน จุดสุดท้ายนี่คือตรงนี้นะครับ เป็นจุดพิจารณาที่ขาดไปไม่ได้นะครับ อย่าประมาทแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรทราคาเล่นหานะครับ ในเหรียญหยดน้ำนะครับ ก็อยู่หลักหลายๆหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ ตั้งแต่มีตั้งแต่ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น สวยๆช้ำๆก็แสนต้นก็มีนะครับ อ่ะ ดูนะครับ ให้จดจำให้ดีนะครับ ว่าตัวตัดเขาเหมือนกับอะไร ด้านนี้ด้วย เห็นไหม เห็นไหมนี่เรามองด้วยตาเปล่า เดี๋ยวผมซูมหน่อยดีกว่า โอเค ตัวตัดของเหรียญหยดน้ำนะทุกคนจะเหมือนเหรียญห้าบาทนะครับ เมื่อเรานำมาเทียบนะครับ เหมือนยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู อันนี้ทุกคนจดจำไว้ก่อนนะครับ เขาจะเหมือนกันตรงที่ห้าบาทเนี่ย สุดเหรียญ ตัดสุดเหรียญไปเลย แต่เหรียญหยดน้ำนะ ตัดไม่สุดนะครับ เมื่อเรา อ่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่คือผมยังไม่ได้ลงกล้องนะครับ เราไล่ตั้งแต่มุม มุมซ้ายเลยนะ เห็นไหม มุมซ้ายนะครับ อ่ะ มุมสิบนาฬิกานะครับ ส่องลงมาครับทุกคนดู เห็นไหม เห็นไหม จุดนี้คือเขาจะเหมือนเหรียญห้าบาท ซึ่งเป็นตัดเหมือนขั้นบันได เห็นไหม ฟันเฟืองใหญ่ๆ เหมือนตัดเหมือนขั้นบันได แล้วหูเหรียญนะครับ เขาจะชอบเอียงมาด้านหน้านะครับ เมื่อเราสังเกตดีๆครับ ดูนะครับเนี่ย เขาจะชอบเอียงมาด้านหน้าครับ เห็นไหม เหรียญแรกก็เนี่ยเอียงมาด้านหน้า เหมือนพับมาด้านหน้านะ เห็นไหม เนี่ยพอมองไกลๆเนี่ย เอียงมาด้านหน้าชัดเจนครับ แล้วเราพลิกมาดูอีกด้านครับทุกคน ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เหรียญรุ่นนี้ถ้าจดจำเบสิก จดจำพื้นฐานในการดูได้ เห็น เห็นไหม เหรียญก็ชอบเอียงมาด้านหน้าเหมือนที่ผมบอกเห็นไหม ส่องอีกฝั่งครับ สิบสามนาฬิกาครับ เห็นไหมครับ จะเหมือนเหรียญห้าเด๊ะๆเลยนะครับ ตัดเขาจะใหญ่ๆเหมือนขั้นบันไดนะครับ แต่จุดที่เป็น final เลยนะครับ final คือจุดสำคัญเลยนะครับ ตรงอื่น ตรงอื่นไม่ ไม่เท่าไหร่ครับ แต่จุดเนี้ยจำไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมเอาสองเหรียญซ้อนกันอยู่นะ ตรงคำว่าอิสริโกนะครับ ช่วง สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาพลิกตั้งขึ้นมา เห็นไหมทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้ลงกล้องเลย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยดูดิ ชัดเจนมาก ตรงนี้คือเป็นจุดคลาสสิกนะครับ ที่ผมชอบใช้ดูมากๆ ทุกเหรียญนะครับ ในเนื้อทองแดงนะครับ มีเหมือนกันหมดครับ เนี่ยบั้งใหญ่ๆอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ย ดูง่ายๆเลย แค่นี้นะครับ เหรียญหยดน้ำไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรยากนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เนี่ย แท้เลยนะครับ อย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับ สบายๆเลย จุดอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่า พิจารณาหน้าหลังอย่างที่ผมบอกเสร็จแล้ว มาดูตัวตัด ถ้าตรงอย่างที่ผมบอกครับ เป็นพระแท้ครับ เช่าได้จ่ายตังค์ได้เลยครับ สบายใจด้วย ครับทุกคน วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่ดูคลิปในการแนะนำจุดพิจารณาพระแท้สายหลวงปู่ทิมนะครับ โดยเอกนะโมพุทธายะนะครับ ก็คลิปหน้าครับมีพระอะไรอยากจะเอาเข้ามานะครับ ผมจะนำเข้ามาแล้วก็นำมาพิจารณาให้ทุกคนได้ดูว่าพระแท้ดูยังไงนะครับ ทางบ้านนะครับมีแบบนี้อยากจะปล่อยเช่านะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท สองเจ็ดห้า อาร์ ไอ ดับเบิล วาย เอ็ม นะครับ ผมเอกนะโมพุทธายะนะครับ หน้าร้านอยู่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามครับ ตู้ ดี หกสิบห้า นะครับ หัวบันไดเลื่อนชั้นสามนะ ขึ้นมาขึ้นไปเลื่อนบันไดเลื่อนมาเจอเลยนะครับ ทางบ้านครับมีพระอย่างนี้อยากเช็ค อยากปล่อย อยากเช่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ถ้าพระคุณแท้นะครับ ผมให้ราคา ผมยินดีรับเช่าถึงที่นะครับ ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ ใครมีนะครับ ผมสตาร์ทให้ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น up ไปเลยนะครับ สวยๆแชมป์ๆผมสตาร์ทให้ เจ็ดหมื่น นะครับ หรือสวยจัดจริงๆ สวยเทพจริงๆก็ แสนหนึ่งผมก็เคยเช่านะครับ ส่วนทุกคนนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยในเสียงของผมด้วยนะครับ เนื่องจากผมไปตากฝนมานะครับ ส่วนคลิปหน้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ฝากทุกคนติดตาม กดติดตาม และกดแชร์คลิปของผมนะครับ หากมีสาระ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ